ครับ
นะคะสายสะพายนะคะ วันนี้จะเป็นเกียรติบัตรอย่างหนึ่งของลูกๆนะคะสักครั้งหนึ่งร่วมสนุกนะคะ ร่วมสนุกระหว่างคุณพ่อคุณแม่คุณลูกนะคะ บนเวที Premrudee สัมพันธ์ สองพันเก้า ในวันนี้ของเรานะคะ
ครับนี่คือการแสดงชั้นประถมปีที่ ห้า นะครับ
ถ้าได้ไปบ้านนอกเลยกูไปละ
ชุดสกาวาไรตี้นะครับ
ไอ้เหี้ยนี่ก็อยากรู้เรื่องกูเหลือเกิน
เชิญรับชมได้เลยนะครับ
เอาโอเคเดี๋ยวกูจะคุยให้ฟังถ้าเกิดสมมติว่ามึงติดหมอที่ขอนแก่นเนี่ยมึงจะไปไหม ไม่ไปไอ้เหี้ยมึงบอกเมื่อกี้บอกว่าติดที่ไหนก็ไปที่นั่น ไอ้เหี้ยไม่บอกแต่แรก
เผื่อสิบปีข้างหน้ามาดูจะได้ด่ากันอีก
พอแล้ว คือคืออยากเต้นเองเลย